สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครองชั้นอนุบาล 1 วันนี้คุณครูพี่ตั๊กมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วย เรารักประเทศไทยในกิจกรรมอาหารไทย มาให้เด็กๆ ได้ทำกิจกรรมกัน ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อาหารประจำประเทศไทยของเรานะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย แต่ที่โด่งดังและต่างชาติรู้จักเป็นที่เลื่องลือ ก็จะมีส้มตำ ต้มยำกุ้ง ผัดไทย ห่อหมก และยังมีอย่างอื่นอีกมากมายที่เป็นอาหารประจำภาคนั่นเองค่ะ และเอกลักษณ์ของประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะมีพวกอาหารหวานหรือของหวานนั่นเองค่ะ เป็นขนมหวาน มีเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับขนมหวานต่างๆ ของประเทศไทยกันเลยค่ะ
ขนมทองหยิบทองหยอด ฝอยทอง เม็ดขนุนและไข่ปลา ลูกชุบ ขนมเบื้อง ขนมบัวลอย ขนมหม้อแกง ขนมสังขยา ข้าวเหนียวมะม่วง วุ้นกะทิ
ค่ะ เด็กๆ รู้จักอาหารขนมของประเทศไทยไปแล้ว เด็กคะ เคยกินอะไรที่เป็นอาหารหรือว่าขนมไทยกันไปบ้างคะ คุณครูนะคะ ฝากงานให้เด็กๆ นะคะ บันทึกคลิปและบอกคุณครูว่า มีอาหารหรือขนมอะไรที่เป็นประจำของประเทศไทย ที่เด็กๆ กินไป หรือเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยที่เด็กๆ ได้รับประทานไป ส่งคลิปกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ